สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้แม่กุ้งจะพาเพื่อนๆเนาะมาตอนหมูตอนลูกหมูมื้อนี้แม่กุ้งจะทำการตอนลูกหมู16ตัวเนาะ16ตัว ก็เป็นลูกหมูของ3แม่เนาะ แม่หนึ่งแม่ที่1ก็จะมีลูกหมู4ตัวแม่ที่2 8ตัวและก็แม่ที่3อีก4ตัวเนาะรวมกันก็คือ16ตัวแม่นอยู่บ่ <laughs> 8 9 10แม่นเนาะ16ตัว30 32ไข่ มื้อนี้ก็ ตอนพร้อมกันหมดเลยเนาะ อุปกรณ์ของแม่กุ้งก็จะมี1มีดโกน2ทิงเจอร์เนาะ สำหรับใครที่หลังตอนฉีดยาแก้อักเสบอันนั้นก็ได้เนาะแต่แม่กุ้งจะ ไม่ฉีดเนาะไม่ฉีดเพราะว่า โดยรวมแล้วการที่แม่กุ้งตอนนี่ก็ หลังตอนก็เทยาเนาะใส่แผล ใส่ทิงเจอร์แม่กุ้งจะใส่ทิงเจอร์เนาะ ใส่แผลเบตาดีน ทิงเจอร์ก็ได้เบตาดีนก็ได้เนาะอันนี้จะเป็นเบตาดีนขวดใหญ่ที่แม่กุ้งสั่งมาก่อนหน้านี้แม่กุ้งจะใช้ทิงเจอร์ ขวดเล็กเนาะ มันบ่พอ <laughs> มันบ่พอเนาะซื้อบ่อยซื้อบ่อย ขวดละ10 15 16 บาทเนาะซื้อบ่อยแม่กุ้งก็เลยซื้อเบตาดีนมาแบบขวดใหญ่เลยเบตาดีนกับทิงเจอร์ก็ คุณภาพ ของ ตัวยาก็คล้ายๆกันเนาะสำหรับรักษาแผลสดฆ่าเชื้อประมาณนี้แต่เบตาดีนนะแม่กุ้งว่าจะดีกว่าเนาะจะดีกว่าแผลจะแห้งเร็วหายเร็วเนาะแม่กุ้งก็เลยเน้น ส่วนช่วงหลังๆมาแม่กุ้งจะใช้เบตาดีนเนาะ ซื้อขวดใหญ่มาเลย หลังคลอด ตอนที่ทำคลอดใส่แผลสะดือ ใส่หางลูกหมูแม่กุ้งก็ใช้เบตาดีนเนาะเอาใส่ฝาหรือเอาใส่ ภาชนะอิหยังก็ได้เนาะแล้วก็จุ่มอันนั้นก็ดีเนาะแผลเพิ่นแห้งเร็ว จากที่สังเกตเนาะ แค่นี้สำหรับอุปกรณ์ของแม่กุ้งเพราะว่าแม่กุ้งบ่ได้ฉีดยาแก้อักเสบ แต่ว่าหลายคนหลายค่าย เพิ่นก็อาจจะตอนแล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบร่วมด้วยเนาะแต่แม่กุ้งบ่ เพราะว่าจั่งใดก็แห้งเร็วอยู่แล้วหายเร็วอยู่แล้วเพราะว่าเฮาตอนจั่งซี้มา ทุกเดือนทุกเดือน ทุกแม่ล่ะจะใช้แบบนี้เนาะนอกจากว่า จะ เกิดอักเสบแต่ก็ส่วนน้อยเนาะส่วนน้อยแทบจะไม่มีเลยแทบจะบ่มีเลยในการ เป็นแผลอักเสบของลูกหมูแม่กุ้งจะปาด ในต่ำเนาะปาดเป็น2แผล ต่ำ พอ เฮาปาดเอาไข่เพิ่นออกแล้ว น้ำเหลืองน้ำเลือดอะไรเพิ่นก็ไหลออก มื้อต่อมาเพิ่นก็แห้งแล้วเนาะ แผลนี่ไม่เกิน 7 วันก็หายแล้ว โดยรวมเนาะของลูกหมู เพิ่นจะหายเร็วอยู่แล้ว หลังจาก 7 วัน เฮาอยากจับเพิ่นแยกหย่านม เห็นเพิ่นโตใหญ่ เฮาอยากจับเพิ่นแยกหย่านมให้เพิ่นแผลหายซะก่อนเนาะ เฮาค่อยจับแยกหย่านมก็ได้เนาะ สามารถจับหย่านมได้ในอายุที่ 23 วันนะ สำหรับของแม่กุ้งเด้ แต่ว่าของค่ายอื่นน่ะแม่กุ้งบ่รู้ แต่ส่วนมากอีกกันล่ะเนาะ <laughs> ส่วนมากแม่กุ้งจะบ่ค่อยหย่าเร็ว แม่กุ้งจะให้เพิ่นกินนมเต็มเดือนเนาะ นอกจากว่าเพิ่นจะตัวใหญ่ ตัวใหญ่แฮงนะ ตัวใหญ่แฮง แล้วก็แม่หมูนี่เริ่มจะซูบผอม แม่กุ้งถึงจะจับหย่านมเร็วเนาะ แต่แม่กุ้งจะบ่ได้เอาออกพร้อมกัน แม่กุ้งจะเอาออกครั้งละสองสามตัว สองสามตัวให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่น ตัวน้อย ตัวเล็กให้เพิ่นกินนมแม่เพิ่นไปเรื่อยๆเลยจนเต็มเดือนเนาะ ส่วนตัวใหญ่ก็คัดออกก่อน ประมาณนี้เนาะ สำหรับการแยกลูกหมูของแม่กุ้ง คลิปตอนหมูมื้อนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็น บ่ได้เห็นเด่นชัดเนาะ เพราะว่าแม่กุ้งตั้งกล้องบัง <laughs> เห็นเด่นหลายก็บ่ดี เพราะหนึ่งก็คือสาเหตุเป็นหยังที่แม่กุ้งอาจจะมีบังแหน่จักหน่อยก็คือคลิปเนาะ คลิปจะติดเหลือง จะมีปัญหา ช่องอาจจะมีปัญหาเนาะ ก็เลยบังๆ ไว้แหน่ เพราะว่าส่วนหลายก็ ถ้าเกิดเป็นพวกที่เหมือนทารุณกรรมสัตว์นี่มันจะลงยาก ลงยาก อาจจะนี่ล่ะ เห็นว่าแม่กุ้งน่ะเฮ็ดจั่งใดเนาะ ประมาณนี้ แต่คลิปที่แม่กุ้งลงแบบเต็ม ลงแบบเต็มไว้แล้ว เฮ็ดแบบให้เห็นชัดๆ ก็มีอยู่หลายคลิปเนาะ มีอยู่หลายคลิปที่แม่กุ้งทำมาก่อนหน้านี้ แล้วก็ติดเหลืองเนาะ ยังติดเหลืองอยู่ แต่ก็ดูได้เนาะ ดูได้ แต่แค่แม่กุ้งจะบ่อยากเฮ็ดแบบซ้ำๆ ออกมา ย้านระบบเพิ่นลงโทษเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาอัปเดตแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วเนาะว่าลูกหมูที่คลอดสามแม่เนาะ ก่อนหน้านี้ก็คือล่าสุดก็คือแม่กุ้งวันนี้ก็คือวันที่ 29 ทำการตอนเรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับลูกหมูสามแม่นี่ก็ติดจองไปสองแม่เนาะ ส่วนแม่เตี้ย ลูกหมู 13 ตัว ยังว่างเนาะ สำหรับผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามหรือโทรก็ได้เนาะ เดี๋ยวแม่กุ้งแปะเบอร์โทรให้ โทรเข้ามาสอบถามก็ได้เนาะ ตัวละ 1,000 บาทเนาะ พร้อมส่งที่อายุ 35 วันนะ 35 มื้อ ตัวละ 1,000 บาท แต่ว่าแม่เตี้ยเนี่ยน่าจะได้ 12 ตัว เพราะว่ามีอยู่ตัวหนึ่งที่เพิ่นเล็กเนาะ เพิ่นเล็ก เพิ่นเจ็บขา เพิ่น กินนมแม่บ่ทันรอบ ก็จะเป็นตัวเล็ก อาจจะได้เก็บไว้เองเนาะ เป็นหมูลูกหมูตกเกรดนะ พร้อมส่งจริงๆ ก็น่าจะเป็น 12 ตัว ส่วนลูกหมูสองแม่เนาะ ที่แม่กุ้งแบ่งให้เพิ่นเลี้ยงแม่ละ 10 ตัวนั่นก็ติดจองแล้วเนาะ ติดจองเรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือแต่อนุบาลให้เพิ่นนะ เหลือแต่อนุบาล ถึงเวลาจับหย่านมแล้วแม่กุ้งก็จะอนุบาลให้เพิ่นจนอายุ 45 วันเนาะ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นต้องการหมูอายุ 45 วันนะ แม่กุ้งก็จัดให้ได้เนาะ ขอแต่บอก <laughs> ขอแค่บอกเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนี่ล่ะ บรรยากาศเนาะ การตอนลูกหมู มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC เนาะ ผู้ติดตาม มาให้เบิ่งว่าชุดนี้แม่กุ้งตอนแล้วเด้อ อิหยังหั้นนะ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปอัปเดตนี่ล่ะ ลูกหมูเนาะ ที่หย่านมไปแล้ว ชุดก่อนที่แม่กุ้งหย่านม อนุบาลอยู่ตอนนี้ก็ได้ 39 มื้อแล้วเนาะ 39 มื้อ มื้ออื่นก็จะเป็น 40 วัน เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งว่าลูกหมูที่เฮาอนุบาลอายุ 39 หรือ 40 วันนี่ จะขนาดประมาณใด แต่ว่ายังบ่ทันได้ชั่งน้ำหนักเนาะ แม่กุ้งจะชั่งน้ำหนักประมาณวันที่ 2 ที่ 3 จั่งค่อยเช็คน้ำหนักเบิ่งว่า ลูกหมูที่พร้อมส่งอายุ 45 วันนี่ จะประมาณน้ำหนักส่ำใดเนาะ แล้วก็ขนาดโตเพิ่นจะส่ำใดสำหรับลูกหมูในฟาร์มแม่กุ้ง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุ เรื่องหมูๆ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า